ครับ สวัสดีครับ เป็นผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนครับ พบพ้อกับครูโคกในช่วงวันพระครับ มื้อนี้วันพระชาวพุทธควรหยุดเหล้าหยุดการพนัน หยุดหลายๆ อันหลายๆ แนวที่มันบ่ดีครับ แนวใดมันดีก็เฮ็ดไปนะครับ บ่ต้องหยุด <laughs> แนวใดเป็นความสุขของเจ้าของก็เฮ็ดไป แต่ว่าความสุขนั้นบ่ไปบังเบียดความสุขของผู้อื่นนะฮะ คือบ่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่เป็นความสุขของเจ้าของก็เฮ็ดไปครับพี่น้องผมนะ นั่นคือวิถีชาวพุทธครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นมาก่อน 2,568 ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลพุ้นละพี่น้องผม แต่ว่าอีกฟากหนึ่งนะครับ ก่อนที่มาเป็นศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาฮินดูครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูถือเทพเจ้าเป็นใหญ่ ศาสนาเหล่านี้นะครับนำเข้าจากอินเดีย มาเผยแผ่หลายอยู่ในแถบทวีปเอเชียตอนใต้ล่ะครับพี่น้องผมนะ โดยเฉพาะพวกขอมครับ ที่มีชาวกัมพูชานับถือนะครับ เป็นบรรพบุรุษของพวกกัมพูชาหรือเขมรทุกมื้อนี้ครับ เห็นได้จากการสร้างปราสาทราชมณเฑียรนะครับ ต่างๆ โดยหินทรายนะครับ นะ หลายหม่องบ่อน บ่ว่าสิเป็นปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทนครวัดนครธมนะ ตาปราสาทตาเมือนธมเหล่านี้แถวนี้นะครับ กินไปถึงเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช เอ้ย บ่แม่น จังหวัดนครราชสีมานะครับ คือปราสาทหินพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับพี่น้องผม มีเอฟซีครูโคกไปบอกไปถึงเขมรจักมื้อแน่อ้ายว่าซั่น มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ ผู้สาวเขมร แต่ว่ามันเกี่ยวกับลาวคือเก่าครับพี่น้องผม ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ความตึงเครียดระหว่างไทยกับเขมร ระหองระแหงเรื่องการญาติดินแดนกันครับ แค่บ่กี่ตารางเมตรเด้ครับ แค่บ่กี่กิโลนะครับ แต่มันก็หลายเติบสำหรับประชาชนพลเมืองของแต่ละประเทศที่ต้องอาศัยไพเพิงนะ ทำมาหากินประกอบอาชีพอยู่แถบแถวชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ล่าสุดนะครับ หลังจากที่สมเด็จฮุนเซนนะครับ จอมพลสมเด็จ มหาอัครสาวกเตโชฮุนเซน โอ้ย เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 1 คือกษัตริย์เพิ่นครับ ตามจริงแล้วกษัตริย์ของเขมรน่ะบ่ได้มีบทบาทหยังดอกครับนะ นอกเสียจากว่าอยู่ใต้ การกดขี่ข่มเหงของสมเด็จฮุนเซนเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องผม ครองอำนาจมายาวนานนะครับ ก่อนเขาสิครองอำนาจเขาเป็นทหารมาก่อนเด้ครับ ลุยศึกมาก่อน เมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชานะ ประกาศว่าสิบอยคอตสินค้าไทยทุกแนวว่าซั่นนะ บ่ว่าสิเป็นสินค้าต่างๆ ที่นำเข้าจากไทยห้ามใช้น้ำมัน ไฟฟ้า การสื่อสาร โลกอินเทอร์เน็ตตัดจากไทย เพิ่นประกาศครับ ชาวกัมพูชาออกมาเดินขบวนประท้วง เพื่อความรักชาติประเทศไทยก็จัดขึ้นมานะครับ สองด้านกำสองฝ่ายต่างบ่พอใจกันล่ะครับ กันสิเอาตามใจของประชาชนนะ คือได้รบกันแท้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เหล่าทหารหาญทั้งหลาย ก็อาจจะเกิดทำให้ประชาชนเดือดร้อน ก็พยายามอดทนอดกลั้น แม้นสิเกิดการยั่วยุไวๆ นี่นะครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ยั่วยุอยู่แถวตะปราสาทตาเมือนธมตาควายแถวนี้แหละครับพี่น้องผมนะ อดทนอดกลั้นกันต่อไป หลังจากนโยบายที่กัมพูชาบ่อยากใช้สินค้าไทยแบน แต่ว่าพี่น้องฮู้บ่ครับ ความเป็นจริงจั่งใดครับ บ่ว่าสิเป็นนายพลก็ตาม อดีตทหารใหญ่ของกัมพูชาก็ดี ประชาชนโดยทั่วไป เจ็บป่วยมา แล่นเข้ามาหาประเทศไทยครับ เข้ามาเพื่อรักสงรักษา ไทยก็บ่ได้ใจไม้ไส้ระกำละครับ เปิดให้มีการรักษาเพื่อให้เกิดรายได้ขึ้นกับโรงพยาบาลนะ ต่างๆ อยู่ในประเทศไทยนะ ที่นี่มันเกี่ยวหยังกับลาวว่าซั่น ฟังดีๆ เด้อครับพี่น้องผม หลังจากแบนสินค้าไทยบ่ได้นำเข้าตามช่องต่างๆ บ่ว่าสิเป็นช่องตาอู ช่องจอม ช่องใดต่างๆ แล้วแต่ทุกช่องทางที่เปิดทั้งเป็นด่านถาวร และก็ด่านธรรมชาติ ด่านชั่วคราวเหล่านี้นะครับ บ่ให้นำเข้า มันสิยากครับบาดนี้ เพิ่นก็ไปนำเข้าจากประเทศใกล้เคียง ประเทศที่ได้เปรียบคือ สปป.ลาวครับ ส่งผ่านปากเซ ส่งผ่านอัตตปือ โง่เข้ากัมพูชาคือเก่า คนที่ดี คนที่ฉลาดที่สุด ในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาก็คือประชาชนชาวลาวครับพี่น้องผม มีการนำสินค้าเข้าจากประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี แถวช่องเม็กนี่แหละครับ เข้าไปนะครับ หรือช่องที่มันช่องตาอูบ่นะ สิสามารถผ่านด่านไปได้นะ ของลาว ระหว่างลาวกับไทย เขาก็ไปกักสินค้า บ่ว่าสิเป็นน้ำมันบ้างนะครับ แม้กระทั่งพวกบะหมี่นะ หลายๆ ยี่ห้อ แม้กระทั่งลูกอมครับ เพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่มันนำเข้าจากไทยอีหลีครับ ตามแถบแถวชายแดน พ่อค้าลาวหัวใสซะแล้วครับ ซื้อไปบ่หลายในบ้านนี่ ซื้อไปหลาย ไปกักตุนไว้แล้วก็ส่งเข้ามา พี่น้องคิดว่าประชาชนชาวกัมพูชาที่เดือดร้อนบ่ เดือดร้อนครับ ได้ใช้ของที่มันราคาแพงขึ้น ธรรมดาจากการนำเข้าจากไทยไปลาวเนี่ยมันก็เป็นทอดหนึ่งของกำไรแล้วนะ กำไรชั้นหนึ่งแล้ว ไปขายต่อให้กัมพูชาอีกมันก็เป็นกำไรชั้นสองครับ ทีนี้มันก็ต้องใช้สินค้าไทย แต่ไม่ได้ซื้อจากไทยครับ ซื้อจากลาวครับพี่น้องผม บ่แม่นซื้อจากเวียดนามแท้ครับ ซื้อจากลาว ลาวก็ดีแล้วครับ บาดเขาแย่งกันไปด้นๆ โลดนะครับ ดุลการค้าต่างๆ นะครับ กำไรที่เกิดกับพ่อค้านะ ชาวลาวนำเข้าสินค้าไทยส่งไป บ่ว่าสิ โอ้ น้ำมันก็ได้ครับ น้ำมันบ่แม่นน้ำมันซื่อๆ เด้ น้ำมันพืช น้ำมันอื่นๆ อีกต่างหากเลยครับ เครื่องใช้ไม้สอยตั้งแต่เข็มเล่มเดียวนี่ครับ ส่งเข้าไปจากไทย ส่งไปลาว ลาวขายคืนมาให้กัมพูชา พี่น้องคิดว่าพวกพ่อค้าเขาสิได้กำไรดีบ่ ขายดีบ่ ขายดีครับ ธรรมดาเอามาจากไทย เอาไปขายอยู่ลาวมันก็ได้ขายอยู่แล้ว อันนี้มันต้องสั่งเป็นสองเท่าเด้ครับ บาดนี้นะ สั่งเป็นสองเท่า เพราะว่าเอาไปขายในบ้านเจ้าของนี่ อยู่ สปป.ลาว พวกหนึ่งก็บ่ให้ขาดคือกัน อีกพวกที่สองเท่ากันหรือมากกว่ากันอีก ก็คือส่งต่อไปขายให้พวกเขมร เจ็บแสบบ่ล่ะครับ ท่านสมเด็จฮุนเซน ขัดแย้งกันไปโดนๆ ประกาศเลยครับ แบนเลย สนับสนุนเต็มที่ ประเทศไทยบ่ได้เดือดร้อนนะครับ นะ นี่คือความเป็นมาเป็นไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ดีใจนำอยู่เด้นะครับ เอา ขัดแย้งกันไป ปิดด่านแฮงดีครับ ปิดด่านนี่ลาวสนับสนุนเลยครับ ปิดด่านระหว่างกัมพูชากับไทยนี่ครับ หรือเขมรกับไทย ลาวรับเละอย่างเดียวครับพี่น้องผม พ่อค้าหัวใสทั้งหลาย เตรียมโตเลยนะครับ เพราะว่าความขัดแย้งนี่ยังบ่จบสิ้นง่าย เพราะว่าจอมพลสมเด็จฮุนเซนเพิ่นเนี่ยไปฟ้องศาลโลกซะเด้ ดังนั้นบริเวณแถวนี้อาจจะมีการปิดด่านถาวรต่อไปอีกก็ได้ แล้วแต่เหตุการณ์มันที่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้องผม ถามว่าบาดหันมาเรื่องผู้แสบผู้สาวเว้าอยู่บ่วันพระก็ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันอาสาฬหบูชาเด้อครับ มื้ออื่นเป็นวันเข้าพรรษาครับ แรม 1 ค่ำเดือน 8 นะครับ เริ่มนับใหม่ มื้ออื่นนี่ ตามธรรมเนียมโบราณเคยปฏิบัติระหว่างลาวไทยนี่ หนึ่งล่ะครับ ก่อสร้างต่างๆ เขาก็บ่ให้เริ่มก่อสร้างเด้นะ ตามถือกันตามฮีตคองอีหลีนะ ต้องรอออกพรรษาพุ้นจั่งได้เฮ็ดได้สร้าง เอาลูกเอาเมียนะ ก็บ่ให้เอาครับ เอาลูกนี่ได้อยู่ครับ แต่ว่าเอาเมียนี่บ่ให้เอาครับนะ <laughs> คันห้ามฮอดเอาลูกมันบ่ไหวแล้วเนาะ อดฮอด 3 เดือน ผู้บ่าวผู้สาวเด็กน้อยมันสิอดบ่ฟังอะนะ มันสิผลิตลูกกันอยู่ พี่น้องผม <laughs> นั่นแหละคือประเพณีนะครับ ออกพรรษาพุ้นล่ะจั่งก่อสร้างกันนะ เป็นแบบนี้กันอยู่บ่ อยู่ สปป.ลาวครับพี่น้องผม บัดนี้ <laughs> มาเว้าเรื่องผู้แสบผู้สาววันพระ สาวลาวกับสาวกัมพูชาสูสีกันครับ แต่ก่อนนี่กัมพูชาหรือเขมรนี่ คนไทยบ่นิยม เพราะว่าคนไทยมันดำอยู่แล้ว มันก็เลยต้องการผู้สาวที่มีผิวขาวนะ <laughs> แต่ว่าเขมรมีแนวดีแนวหนึ่งครับ แล้วก็ลาวคือกัน ชนเผ่า ชนกลุ่มน้อยนะ พวกชนเผ่านะ ที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนระหว่างกัมพูชาและลาว หรือแถบแถวทางภาคใต้ของ สปป.ลาวก็มี นั่นคือยังยึดถือวิถีชีวิตปัจจุบันก็มีครับ แบบดั้งเดิมเนี่ย รักษาอนุรักษ์แบบดั้งเดิมนะ ก็คือ สร้างเรือนหอรอรักให้กับลูกสาวครับ ผู้ใดลูกสาวอายุ 12 ปีขึ้นไป สโตใหญ่แน่ เตรียมสร้างกระท่อมรอรักไว้ล่ะครับ พี่น้องผมนะ สร้างไว้แล้วก็ให้เขาไปนอนหั่นเด้ บ่ให้นอนอยู่บ้านพ่อแม่เด้ บ้านไปนอนอยู่หั่นนะ ถ้าผู้สาวไปนอนแล้วนี่ ผู้บ่าวสิไปเล่นไปจีบนำนี่ก็ต้องไปจีบอยู่กระท่อมนั่นแหละครับ กระท่อมรองรัก เขาเอิ้นว่า บ่แม่นรอรักเลยครับ รองรักนะ คือมีกติกาว่าต้องขึ้นไปจีบ ไปเว้า ไปลม ไปดม ไปกอดกันได้ หรือสิมากไปกว่านั้นก็ได้ครับ ถ้าเกิดพอใจทั้งสองฝ่าย พ่อแม่บ่ได้หวงห้าม นั่นคือเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนเผ่านะ ของกัมพูชา ทุกมื้อนี้ก็มีครับนะ ผู้ใดอยากไปเบิ่งก็ไปเด้อ เอฟซี ครูโคก ถ้าไปเบิ่งไปเห็นกระท่อมรองรักเขาแล้วก็ลองไปจอบๆ มองๆ เบิ่งว่าเขาสิต้อนรับเฮาบ่ ก็ไปถามอยู่บ่น้อ ผู้สาวชื่อว่าจั่งใดอยู่บ่น้อ ก็เอิ้นเขาเข้าไป เขาสิโผล่หน้าหรือเอาเสียงเว้าสอดมาจากกระท่อมน้อยน่ะนะ อยู่ แม่นหยังน้อหยังก็เว้ากัน แต่ว่าไปเว้าอยู่เขมรมันก็สิบ่เข้าใจกันดอกครับ เพราะภาษาบ่คือลาวกับไทยเด้นะ สิมองปะโอน โอ้ย มันต้องฝึกภาษาซะก่อนครับ แต่ว่าอยู่ลาวก็ดินแดนที่เชื่อมต่อติดกับกัมพูชาหรือเขมรนั่น ก็มีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่คือกันครับ ยังมีครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้ ผู้ใดอยากไปก็เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องผมนะ ลองไปจีบไปเว้าไปเอาไปโลมเบิ่ง ถ้าถูกอกถูกใจนะครับ สามารถมีเพศสัมพันธ์อยู่ในกระท่อมนั้นได้ ก่อนจะไปสู่ขอครับนะ ตกลงปลงใจมันมีเคล็ดลับวิธีการอยู่ครับ พ่อใหญ่ครูโคกเว้านี่เคยไปจักเทื่อบ่ ศึกษาในประวัติศาสตร์และศึกษาในวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวเอเชียครับนะ รับรู้และก็มีแหล่งข้อมูลให้ศึกษา บ่ว่าสิเป็นอยู่ทาง Google บ้างนะครับ ซึ่งเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ พี่น้องลองไปศึกษาไล่เลี่ยงกันเบิ่งเด้อ ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าสิไปให้ ฝันให้ไกลไปให้ถึงหรือบ่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วแต่เอฟซีสิสะดวก เอา บ่เว้าหลายยายห่าง วันพระตั้งจิตให้มีสมาธิครับมื้อนี้ <laughs> เนี่ย อยากฝัน แต่ว่าความฝันของคนนี่ วันพระก็ห้ามบ่ได้เด้ครับ ยังฝันฮอด ยังคิดฮอดสาวลาวคือเอาอยู่บางคนก็ได้ เอ้า คลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แกบกินนัว คุณพระคุณเจ้า คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ได้ปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้มีอายุมั่นยืนยาวแข็งแรงครับ มีเงินใช้นะครับ สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาพี่น้องผม ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ